เมื่อโกรธกับเพื่อนมองคนไม่มีใครรัก ถ้าเรียนหนักๆมองคนอดเรียนหนังสือ ถ้างานลำบากมองคนอดแสดงฝีมือ ถ้าเหนื่อยนั้นหรือมองคนที่ตายหมดลม ถ้าขี้เกียจนักมองคนไม่มีโอกาส ถ้างานผิดพลาดมองคนไม่เคยฝึกฝน ถ้ากายพิการมองคนไม่เคยอดทน ถ้างานรีบรนมองคนไม่มีเวลา ถ้าตังไม่มีมองคนขอทานข้างถนน ถ้าหนี้สินล้นมองคนแย่งกินกับหมา ถ้าข้าวไม่ดีมองคนไม่มีที่นา ถ้าใจอ่อนล้ามองคนไม่รู้จักรัก ถ้าชีวิตแย่จงมองคนที่แย่ยิ่งกว่า อย่ามองแต่ฟ้าที่สูงเกินตาประจักษ์ ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากเย็นนัก เมื่อรู้แล้วจากภาคภูมิชีวิตแห่งตน ธรรมะสวัสดีครับ สนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่ ห้าร้อยสามสิบสาม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับผมนายอาทิตย์ รักษากรรมการนายทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครับวันนี้ ขอเสนอเรื่อง ความสุขมีได้ไม่ยากเย็น ความสุขบางอย่างนะครับ เกิด จากความคิดนะ เพราะเปลี่ยนความคิดชีวิตจึงเปลี่ยน เรื่องบางเรื่องนะครับ เรื่องเดียวกันนะฮะ ถ้าคิด จิตคิดปรุงไม่ดี มันก็เกิดความทุกข์ได้ เรื่องเดียวกัน ถ้าจิตคิดในทางที่ดี มันก็เกิดความสุขได้ และท่านถึงกล่าวไว้ว่า อุทานธรรมท่านว่า เวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่าเป็นราศี เวลาใดทำใจให้ราคี เพราะมณี เหมือนมณีแตกหมดลดราคา จิตที่ตั้งไว้ดีนะครับ มีประโยชน์มากมาย ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือญาติที่รักเราทำให้เรา เพราะจิตของเรานั่น จะอยู่กับเราตลอดไป ดังพระบาลีว่า สัมมาปณิหิตังจิตตัง เสยโส ตัง เสยโส เพราะว่าจิตที่ตั้งไว้โดยชอบนั่นนะ เป็นประเสริฐกว่านะดียิ่งกว่าคนที่รักทำให้เรา เพราะจิตของเราอยู่กับเราตลอดไป แล้วก็สร้างความสุขให้แก่เรา อันนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้นะครับ ความสุขนั่น ที่ทุกคนแสวงหา ถ้าเราไปดู ถนนฮะ ถนนสี่แยก หกแยกอะไรก็แล้วแต่ คนที่เดินทางไปต่างๆเนี่ยถ้าพูดกันอย่างกำปั้นทุบดินก็ต้องบอกว่า คนไปหาความสุขนั่นแต่ตื่นเช้ามาเลยนะฮะ ความสุขอะไร เพื่อดับความทุกข์จากอันเกิดจากความยากจนก็มี ความทุกข์อันเกิดจากการหิว แสวงหาอาหารก็ดี การเพื่อแสวงหาความดับทุกข์ก็คือหาความสุขนั่นเองโดยการตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นนะครับ ความสุขนั้นมีได้ไม่ยาก ที่ได้ยกคำกรอนมานี่นะฮะ ก็ ถ้าตรงกับ ภาษาธรรมะก็อาจจะเรียกว่าความสันโดษนะ หรือว่าสันตุถิ ยินดีในสิ่งที่ได้ พอใจในสิ่งที่มี หรือว่ายินดีในของของตน นะครับ ยินดีโดยสม่ำเสมอ คือ ความสุขมีได้ไม่ยากเมื่อรู้จักพอ ก่อสุขทุกสถาน ไม่ยากเลยนะครับ โดยเฉพาะ ความเป็นชาวพุทธเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้สอนประโยชน์ในปัจจุบันไว้มากเช่นอุอากาสะ อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา กัลยาณมิตรตาการพบกัลยาณมิตรสมชีวิตตาการอยู่อย่างเหมาะสม นี่ฮะอุอากาสะ อันนี้เป็นต้นประโยชน์ในปัจจุบันพระองค์ได้สอนไว้พร้อมไว้ครบถ้วน เพราะฉะนั้นความสุข ที่ในปัจจุบันนี้ทุกคนแสวงหา ก็ อาศัยความคิดนั่นเองความคิดจริงๆก็เป็นเกี่ยวส่วนของร่างกายเกี่ยวกับสมองแต่ที่ลึกกว่านั้นคือจิตใจ <coughs> จิตที่ตั้งไว้ถูกต้องเนี่ยแหละครับ เรียกว่าสัมมาปณิหิตังจิตตังจิตที่ตั้งไว้โดยชอบเนี่ยนะ เป็นทางแห่งความเจริญสูงสุดประการหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น จิตที่ฝึกฝนดีแล้วพระองค์ตรัสไว้หลายที่เลยกับเกี่ยวกับการฝึกตนเช่นว่า อัตตนังธรรมยันติบัณฑิตตาบัณฑิตย่อมฝึกตน คำว่าตนนี่อาจจะหมายถึงจิตใจโดยนัยยะหนึ่งก็ได้จิตใจของตนเอง นะบัณฑิตย่อมฝึกตน เพราะว่าจิตตังตันตังสุขวหังจิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ อัตหิกิเลสตโมได้ยินว่า ตนนั่นแหละฝึกได้ยากเพราะฉะนั้นการฝึกตนเป็นเรื่องที่ ต้องฝึกเพื่อที่จะเราให้ความทุกข์น้อยลงเมื่อความทุกข์น้อยลงก็ถึงความสุข มากเท่านั้น ความทุกข์น้อยลงเท่าไหร่เราก็ถึงความสุขมากเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นความสุขมีได้ไม่ยากเย็นอยู่ที่แนวคิดของเราตามหลักของพระพุทธศาสนาทุกท่านย่อมไปหาได้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมะสวัสดีครับ